ก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานีกลางหรือกรุงเทพอภิวัตรครับ ซึ่ง การเดินทางครั้งนี้ผมตั้งใจที่จะมา จบโปรเจกต์ที่ผมได้วางแผนไว้เมื่อตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนาะ ตอนนี้มีนาแล้ว ซึ่งผิดแผนไปเยอะเลย ผม ใช้การเดินทางไป โห สี่ห้าเดือนที่แบบไม่ต่อเนื่องกันอะคือแบบ พักไปเดือนพักไปเดือนเพื่อเดินทางอะไรเงี้ย คือโดยตามจริงแล้วโปรเจกต์เนี้ยมันควรจะจบตั้งแต่ต้นปี ที่ผ่านมาเนาะ แต่ด้วยความที่ผมโลเลและ เจอสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ย ทำให้แบบการเดินทางมันติดขัดไปหมดเลย เพราะความไม่กล้าและโลเลอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่ง ตามจริงอะผมอะออกเดินทางหลังจากที่เดินจาริกธุดงค์มาจากประจวบมาถึงนครปฐมแล้วเนี่ย ผมทิ้งช่วงไปอีกหนึ่งเดือนเพราะว่าติดงานเนาะ แล้วก็กลับมาเดินทางต่อด้วยการเดิน เราวางแผนไว้ประมาณเดือนกว่าๆ ซึ่งก็วันแรกก็ <laughs> เละเลย ก็คือผม ไปเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดเนาะ ก็คือแบบ ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่เงี้ย คือผมโดน โดนว่าโดนเหยียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จากคนที่ไม่น่าจะ เหยียดคนได้อะไรอย่างเงี้ย ทำให้ผมยกเลิกการเดินทางไปเลย แต่ มีผู้คนที่เป็นคนทั่วไปอะเออมาชวนผมคุยพาไปส่งอะไรเอ่ยอะไรเงี้ย ทำให้แบบรู้เลยว่าน้ำใจของคนเรายังมีเยอะเนาะ แต่ก็ ไม่ได้มีคนเห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เคยแบบว่าทำให้วันนั้นนะผมตัดสินใจ ที่จะกลับ จากการเดินวันตั้งแต่วันแรกเลยอะไรเงี้ย ก็คือเสียตั้งแต่วันแรกเลยอะไรประมาณนี้ ผมก็เลย มาเปลี่ยนการเดินทางใหม่อะไรอย่างงี้ ก็เปลี่ยนเป็นจาก เดินเนี่ยมานั่งรถไฟต่อให้จบ แต่เป็นการนั่งสั้นละ คือผมอะ ด้วยความที่แพลนเละแล้วก็เริ่มมีภาระหน้าที่แล้วเนาะ การงานอะไรเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว ผมก็เลยตั้งใจที่ว่าจะจบโปรเจกต์นี้ให้เร็วๆ ด้วยความที่แบบ ผมรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยไปไม่สุดสักทาง ตอนนี้ก็ใกล้จะสี่ทุ่มแล้ว คือผมอะ จองรถไฟขบวน ห้าสิบเอ็ด เนาะ เป็นขบวนที่ผมเคยนั่งไปที่ เชียงใหม่ ขบวนนี้เขามีฉายานามว่า Jungle Train เนาะ ซึ่ง ถ้านั่งช่วงหน้าหนาวอะ ช่วงนี้มันหน้าร้อนแล้วไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม คือตอนช่วงหน้าหนาวเวลาเช้ามาของการนั่งรถไฟเนี่ย จะเห็นหมอก ที่แบบเป็นริมป่าในตอนนั่งรถไฟอะไรอย่างนี้เลย ก็คือเป็นขบวน Jungle Train เราไปหาข้อมูลดูนะ สวยจริงๆเลยขบวน ห้าสิบเอ็ด ก็ เดี๋ยวพอใกล้ถึงเวลาเราก็จะได้นั่งยาวๆไปจนถึงลำพูนเลย คือเป้าหมายของวันเนี้ยผมตั้งใจที่จะเดินทางด้วยรถไฟไปลำพูน ตามจริงอะตั้งใจจะไปหลายที่เลย ตั้งแต่อยุธยาลพบุรี อ่า อะไรอย่าลืมเลย <laughs> หลายที่มาก แล้วก็ขุนตาลด้วย แต่ว่าปิดด้วยขุนตาลเนาะ แล้วเวลาเราไม่พอแล้วอะไรเงี้ย ผมก็เลย ลดลงมาเหลือแค่สามจังหวัดก็คือลำพูน อ่า เชียงใหม่ เชียงรายอะไรเงี้ยเนาะ แต่อาจจะใช้เวลาหลายวันหน่อย สักสิบกว่าวันอะไรก็ว่าไปอะไรประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยว เราไปหานั่งพักก่อน แล้วเรามา รอรถไฟทีก่อน ตอนนี้ขอเดินไปเรื่อยๆก่อนเพราะใกล้เวลาแล้วเหมือนกันอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง เมื่อกี้แอบเห็นป้าย ก็เรามานั่งพักอยู่ข้างทางเนาะตามจริงเก้าอี้นั่งได้นะแต่ผมอยากนั่งตรงนี้เพราะว่าของผมมันหนักไม่อยากวางตรงแถวนั้นสักเท่าไหร่เนาะซึ่งตอนนี้สี่ทุ่มละประมาณจะสิบนาทีแหละเขาบอกว่าสี่ทุ่มสิบเนี่ยสามารถขึ้นรถได้เลยเนาะแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งเนี่ยรถถึงจะออกเนาะอย่างที่บอกไปว่าเป้าหมายแรกในการเดินทางครั้งนี้ก็คือลำพูนก่อนผมจะไป เที่ยวลำพูนโดยจะไปพักที่บ้านรุ่นน้องเนาะที่เคยเรียนมาด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าผม ซึมไปเลยนะเจอเหตุการณ์ที่นครปฐม กับการที่โดนโดนว่าโดนเหยียดอะไรอย่างเงี้ยทำให้ผมแบบซึมเลยผมโดนถึงสองครั้งเลยถ้าใครดูคลิปย้อนกลับไปอะผมโดนหาว่าเป็นคนจรจัดบ้างอะไรมาไปขอตังค์เขาบ้างอะไรเงี้ยจากการที่เขาเข้าใจผิดว่าเราบอกเราไม่มีเงิน โอน ไม่ใช่ดิเราไม่มีเงินสดเรามีแต่เงินโอนอะไรเงี้ยแต่เขาเข้าใจว่าเราไม่มีเงินแต่เราจะไปขอเงินเขาเขาก็ไล่เราทั้งที่แบบคำพูดไม่น่าจะออกมาจากคนประเภทนี้อ่ะซึ่งเป็น ที่แบบอืมถ้าถ้ารู้ก็จะแบบทุกคนอาจจะแบบมองอีกมุมหนึ่งเลยอะไรเงี้ยทำให้ผมแบบซึมไปกับพี่โชคอะอะไรเงี้ยแล้วผมเจอถึงสองครั้งเลยอะครั้งสุดท้ายที่มาเดินจาริกกับครั้งที่เริ่มต้นเริ่มต้นการเดินทางใหม่อะไรเงี้ยก็เลยถือ การเปลี่ยนเป็นการนั่งรถไฟแทนจากการเดินนะคือผมหมดอารมณ์แล้วแบบไม่อยากเดินอีกแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วตอนนั้นน่ะมันเริ่มเย็นแล้วไงในแบบมันไม่มีที่นอนจริงๆมันหาที่นอนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบ ที่พักเลยไม่มีอะไรไม่มีให้ให้เราได้พักเลยเพราะว่าผมตั้งใจเดินแบบเหมือนตอนที่ไปเดินกับพระธุดงค์อ่ะเดินริมทุ่งนาอะไรเงี้ยมันแบบเงียบดีอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็อืมเปลี่ยนการเดินทางใหม่ครั้งนี้ก็เลยวางแผนให้ มันรัดกุมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเที่ยวหลายที่หน่อยแต่ก็ขอให้มันแบบถึงแม่สายอะไรประมาณนี้เนาะซึ่ง ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ตั้งแต่ต้นทางก็คือเบตง ถึงแม่สายอ่ะมันไม่เป็นไปตามแผนเลยที่เราวางไว้แต่อย่างน้อยขอให้การเดินทางโปรเจกต์นี้จบที่แม่สายถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การเดินอะไรเงี้ยเนาะผมก็เลยตั้งใจอ่ะนั่งรถไฟก็ได้ ยอมแล้วแหละว่าตัวเองอาจจะตั้ง เขาเรียกว่าไงอะเป้าหมายสูงเกินไปอะไรเงี้ย
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถด่วนเลขที่ ห้าหนึ่ง ปลายทางเชียงใหม่ พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง
อืม
ผู้โดยสารสามารถผ่านประตูอัตโนมัติเพื่อขึ้นขบวนรถได้ที่ทางขึ้นรถไฟ บี ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง โปรดเตรียมตั๋วโดยสารที่มี คิว อาร์ โค้ด สแกนที่เครื่องอ่านก่อนผ่านประตู ขอบคุณค่ะ Attention please. The express train number five one to Chiang Mai is ready for boarding at platform number one. Passenger can board the train at departure gate B, platform number one. Please stamp a ticket by คิว อาร์ code at the automatic gate for boarding. Thank you.
โอเคเนาะรถไฟมาพอดีเลยขบวนห้าสิบเอ็ดก็เดี๋ยวเราเตรียมไปขึ้นรถกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยพูดคุยกันต่อเนาะ แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงกันตรงไหนผมลืมเลยเนาะ <laughs> ก็ ครั้งเนี้ยในการเดินทางอะผมอะจองตั๋วออนไลน์เมื่อคืนเนาะผมเพิ่งรู้ว่าเราสามารถจองตั๋วแบบไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมอะคือผมเข้าใจว่าเมื่อก่อนเนี้ยการจะจองตั๋วรถไฟไปเที่ยวไหนเนี่ยมันเสียค่าธรรมเนียมผมเป็นคนที่แบบขี้งกไม่ค่อยอยากเสียค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ย คราวนี้ก็เลยแบบลองจองดูเฮ้ยไม่เสียค่าธรรมเนียมเว้ยแถมโอนจ่ายได้เลยผ่านพร้อมเพย์ผ่านอะไรก็ว่ากันไปก็เลยคิดว่าเออมันสะดวกขึ้นอะไรขึ้นเพราะว่ามีครั้งตอนที่เราเดินทางไปเบตงเนาะไปอายะลาเนี่ยผมไม่ได้จองตั๋วผมโดนตั๋วยืนเนาะยืนตั้งแต่ อ่าบ้านโป่งไปถึง ประจวบได้อะเออแล้วทีนี้มันไม่มีคนมานั่งก็เลยทำให้เราแบบได้นั่งแบบนั่งบ้างอะไรบ้างเงี้ยจากที่เราจะต้องยืนอะทีนี้ก็เลยคิดว่าเออคราวหน้าถ้าเราจะไปไหนเราจะได้จองตั๋ว รถไฟผ่านระบบออนไลน์ได้เนาะก็ลองจองกันดูเนาะเจ๋งดีไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยเมื่อก่อนผมเข้าใจผิดคิดว่ามันเสียไงสรุปไม่เสียเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมตัว ไปต่อแถวกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มขึ้นไปรอกันบนรถไฟแล้วถึงแม้ว่าจะตอนนี้เพิ่งจะสี่ทุ่ม สิบ สามสิบสี่เนาะแต่ว่าเราสามารถขึ้นไปได้แล้วเพราะว่ารถไฟมารอที่ชานชาลาแล้วอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถไฟกันก่อนดีกว่าเนาะจะได้ ไปที่พักแต่ว่าเราจองที่พักหมดแล้วเอ้ยจองที่อะไรนะที่นั่งหมดแล้วเราจองริมหน้าต่างเลยมันสามารถจองแบบผ่านระบบออนไลน์ได้อะเออมันเจ๋งว่ะคือไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าเราจะได้นั่งตรงไหนอะไรประมาณนี้เออแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคละเดี๋ยวเราไป ข้าง ชานชาลากันก่อนเป็นจุดเดียวกับที่ผมมา ส่งพี่โชคไหมผมไม่แน่ใจเนาะอ๋อไม่ใช่อันนี้มันเป็นจุด B ครั้งที่แล้วผมมาส่งเป็นสายใต้เนาะส่งพี่โชคกลับบ้าน โอเคนั่นเดี๋ยวเรา ขึ้น ไปข้างบนก่อนแล้วว่ากันอีกที
Ticket by คิว อาร์ Code
เออไม่ยากเลยเนาะเพียงแค่เราใช้ตั๋วที่เราจองออนไลน์ว่าเป็นแบบ คิว อาร์ code อะในการสแกนเข้ามาซึ่งถ้าเราออกตั๋วเนี่ยมันจะมี คิว อาร์ code เหมือนกันให้เราสแกนเข้าเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้มันง่ายกว่าเนาะผมปริ้นมาทั้งเป็นตั๋วกระดาษแล้วก็แบบ e-ticket แบบออนไลน์อะไรเงี้ยซึ่งมันสะดวกมากจริงๆเลยก็เดี๋ยวเราขึ้นไปชานชาลาข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ขออนุญาตนะครับอันนี้คันที่สอง อ่า ครับ คันที่สอง คันนี้นะครับครับ โอเคเราได้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่นั่งเราก่อนไปหานั่งพัก ที่สองเลขที่สามสอง นะครับไปกันนะครับ อ่า สอง โอเค เราได้ที่นั่งแล้ว ก็เดี๋ยวเรานั่งรถไฟไปเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้รถไฟก็ใกล้จะออกแล้วประมาณ อีกประมาณสิบนาทีก็ออกผมกะว่าจะนอนพักยาวๆเลยแล้วไป ชมความงดงามของรถไฟขบวนเนี้ยที่เป็น Jungle Train อย่างที่บอกไปแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีหมอกนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยพูดคุยกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวน้องชายผมจะมารับที่สถานีลำพูนอีกทีเดี๋ยวว่ากันก็เดี๋ยวเรานั่งกันแบบยาวๆถึงเช้าวันพรุ่งนี้เลย เหนื่อยมาก สิบห้า ชั่วโมงกับการนั่งรถไฟมา ก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันที่สถานีรถไฟลำพูนเนาะ เมื่อกี้เห็นน้องมารับแล้ว เดี๋ยว ผมว่าในในเมื่อเรามาถึงที่สถานีอะที่เนี่ยเขามีตาประจำตาประทับประจำสถานีด้วย ไม่แน่ใจว่ามีจุดให้ประทับไหมเดี๋ยวเราจะเอาพาสปอร์ตท่องเที่ยวรถไฟของเราเนี่ยไปประทับเท่าไหร่ไหนๆก็มาแล้วที เดี๋ยวลองเดินไปดูสถานการณ์ก่อนว่ามีไหม จะขออนุญาตประทับตาประจำสถานีหน่อยครับนี่ครับ
ตรงไหนครับพี่
อ่าตรงนี้ก็ได้ครับ ครับขอบคุณครับ ก็ ในเมื่อเราแวะมาที่นี่พอดีเนอะเราก็เลยต้อง ประทับหน่อยได้ตาประจำสถานีลำพูนเนาะ นี่ จริงๆขุนตาลก็มีนะแอบเห็นอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้แวะเพราะว่าขุนตาลปิด อ่าเส้นทางเดินป่าอยู่อะไรประมาณนี้ก็เลยอดซึ่งขบวนที่เรามาเนี่ยเป็นขบวนห้าสิบเอ็ดเนาะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะมีฉายาว่า Jungle Train ซึ่ง ระหว่างเดินทางมาเนี่ยเป็นแบบ เส้นทางป่าตั้งแต่ลำปางมาจนถึงลำพูนเนี่ยสวยมากเลยอยากให้ลองมานะแล้วก็เราจะมาเช้าที่อุตรดิตถ์อ่ะมันจะมีอุโมงค์ทั้งหมดสี่อุโมงค์ตั้งแต่ปางตุบขอบ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะจนถึงขุนตาลเลยจะได้เห็นทั้งหมดสี่อุโมงค์ถ้าเรานั่งขบวนห้าสิบเอ็ดมาเนี่ยแต่ถ้าขบวนอื่นนะที่เรานั่งมามันจะมืดไงมันไม่ทันได้เห็นที่นี่มันจะแบบ ขบวนนี้จะเห็นตอนเช้าพอดีอะไรประมาณนี้ซึ่งนั่งออกจากที่สถานีกลางมาประมาณ สี่ทุ่มครึ่งมาถึงที่เชียงใหม่เนี่ยประมาณเที่ยงกว่าๆแต่ถึงที่นี่ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆนิดๆก็นั่งไปประมาณ สิบห้าชั่วโมงอะเย็นเลยผมตอนนี้เหนื่อยมากเดี๋ยวว่าจะไปอาบน้ำก่อนค่อยหาอะไรกินเนาะน้องชายผมก็มารับแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเมื่อกี้เห็นแวบๆมันไปไหนแล้วไม่รู้ อ่าอยู่นี่นี่ รออยู่นี่ละ <laughs> นั่งรอใครครับ นั่งรอใครครับ ฮะนั่งรอใครครับ
มาเลย
หนวดก็ไม่โกนฮะ
โอน
แล้วเมื่อไรจะไปครับ
นะ
เมื่อไรจะไปครับ
เดี๋ยวดูรถไฟ
อ๋อรอดูรถไฟก่อน โอเคเดี๋ยวรอดูรถไฟก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพอถึงเชียงใหม่ปุ๊บก็จะกลับรถเป็นขบวนห้าสองออกจากที่ปลายสายเราพิเศษโอ้โหเนี่ยดูพี่ดีเย็นเลยตอนนี้ <laughs> คือแบบรู้สึกเหนื่อยมากเลยวันนี้ทั้งที่อันนี้คือครั้งที่สองที่พี่เคยนั่งนะขบวนห้าเอ็ดเนี่ย
เนาะ
ปกติพี่นั่งมาขบวนอื่นเนี่ยแต่ว่าอันนี้ครั้งที่สองในการนั่งมาเหนื่อยมากเลย
ออกไปนี่เลยนี่ออกไปนี่เดี๋ยวไปเติมน้ำมันในเมืองนะ
ไปเติมน้ำมันก่อนใช่ไหม
ใช่เติมน้ำมันออกกลับมาเส้นนี้เหมือนเดิมอะ
โอเคไปยังไง
พี่ไปแล้วเหรอ
อืมไปครับก่อนแป๊บนึงไปครับอาบน้ำอะไรด้วย ไป
เออต้นไม้เขาตัดทิ้งเหรอ
ก็เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าน้องบอกว่าน้ำมันหมดแล้ว
น้ำมันหมดแล้วน้ำมันไม่มีแล้ว
คือพอผมมาปุ๊บน้ำมันหมดพอดีเลย <laughs> ฉลาดแล้วเนี่ย <laughs> พอผมมาน้ำมันหมดตอนตอนอยู่น้ำมันไม่เคยหมดอะไรอย่างงี้ไม่เคยคิดจะแวะมาเลยเนี่ย <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดีเอาว่าเดี๋ยวเรามาลองหาที่เที่ยวกันในประมาณ ระยะเวลาสามวันที่คิดไว้นะไม่รู้ว่าอาจจะสองวันก็ได้หรือยังไงแล้วแต่ดูสถานการณ์อีกทีเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อน เพราะว่าน้ำมันจะหมด ก็เรามาถึงที่พักของน้องเนาะเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำก่อน แล้วก็ค่อยไปหาอะไรกินแล้วก็แวะเที่ยวนิดหน่อยเพราะเดี๋ยว น้องจะต้องทำงานต่อนะมาห้าโมงห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันบอกว่ามันจะมี โบราณสถานนะน่าสนใจมากแต่ตอนเนี้ยไปอาบน้ำก่อนไม่ไหวแล้วร้อนจริงๆ กระเซิงหมดเลย เอาห้องไหนห้องนี้เหรอ ไปเข้าไปข้างในกัน หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ แวะไปดูโบราณสถานใกล้ๆแถวนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยหาซื้อข้าวซื้อน้ำมากินเนาะวันนี้คงไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าเราเหนื่อยจากการเดินทางด้วยแล้วก็เดี๋ยวน้องต้องไปทำงานต่ออะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนอ่ะ ฮะ
ไปเมืองโบราณ
เมืองโบราณเขาเรียกเมืองโบราณเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรสถานโบราณนะมั้ง
อ่าโบราณสถานอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันแล้วกันเนาะไม่รู้เป็นยังไงก็เดี๋ยว ออกเดินทางกันเลย โอ้ เรามาถึงกันที่แรกเนาะก็คือโบราณสถานเจ้าพ่อกู่ช้าง ซึ่งเป็น โบราณสถานที่เออ เจ๋งดีเนาะ มี กู่ช้างแล้วก็มีกู่อะไรอีกนะเมื่อกี้เห็นป้าย
ใช่
กู่ม้ากู่ไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่เปล่า
นี่ไงกูช้าง
เขาเรียกว่าอะไรเจดีย์เหรอที่ บรรจุงาช้างของพระเจ้าจามเทวี โดยชี้ขึ้นด้านบน เขามีความเชื่อที่เขาบอกว่าชี้ไปทางไหนก็จะมีผู้คนล้มตาย
ใช่ใช่
อืม แล้วกูอย่างอื่นนะไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเราลอง มาลอดท้องช้างเป็น สิริมงคลก่อนที่จะกลับไปพักแล้ว นะ ยิ้มอย่างเดียว <laughs> ปะลอดท้องช้างกัน สามครั้งปะ ไม่รู้อ่ะไม่มีอะไรเขียนเลยเลยไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อนี่ไง สามรอบเหมือนกันใช่ อ้าวถอดรองเท้าด้วยทูนเอาใหม่ <laughs> ไม่รู้จริงๆเขาให้ถอดรองเท้าด้วยเพิ่งเห็นป้าย อีกรอบหนึ่งเนาะ อ๋อแล้วก็ให้อธิษฐานจิต ในใจในการเดินรอบลอดท้องช้างทั้งหมดสามรอบเนาะแต่ว่า ให้ถอดรองเท้าด้วยอะไรอย่างนี้ ทำพิธีลอดท้องช้างไปแล้วสำหรับ การมาที่โบราณสถานเจ้าปู่กู่ช้าง ที่ทูลพาผมมา เที่ยวที่นี่เนาะคือแบบเรามาหาเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับทริปจบ ในครั้งนี้ คือผมอยากจบแล้วแหละ <laughs> คือมันเละไปหมดเลยอะเออเข้าใจแล้วว่าเราโลเลด้วยแหละ อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งที่นี่คือโบราณสถาน กู่ช้างลำพูนเดี๋ยวต่อไปอะผมเดี๋ยวผมจะไป หาข้าวกินแล้วก็ซื้อน้ำไปที่ห้องด้วยไงพอดีผมมานั่ง นอนพักที่ห้องน้องสักสองคืนนะเดี๋ยวคืนที่สามว่าจะไปนอนโรงแรมสี่ลำพูนไม่แน่ใจว่าจะเต็มไหม เดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไป พักผ่อนด้วยสำหรับวันนี้เพราะว่าเรายังเพลีย กับการ นั่งรถไฟมาสิบห้าชั่วโมงตั้งแต่กรุงเทพอภิวัฒน์มาที่เนี่ยเออแบบเพลียจริงๆ ต่อให้อาบน้ำเสร็จแล้วมันก็อยากอยากนอนเนาะแต่ว่ามาไหว้พระ ไหว้เจ้าปู่กูช้างอะไรเรียบร้อยก่อนอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวปะออกเดินทางกันต่อจะได้เตรียมตัวไปหาอะไรกินด้วยแล้วก็พักผ่อนด้วยแล้วพรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางกันต่อ
ก็สรุปตื่นมาอีกทีสายเลย <laughs> ก็คือ มืดละก็เลยไปหาอะไรกินเนาะเดี๋ยวเข้าห้องก่อน <sighs> สรุปวันนี้ก็ เดินเล่นนิดเดียวนิดหน่อย เพราะว่าเหนื่อยเพลียจากการเดินทางแล้วก็ ไปหาซื้อข้าวในตลาดมาแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งกินนอน แล้วก็ทำอย่างอื่นต่อไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะว่าจะไปที่ไหนอย่างที่บอกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ฮะ